สวัสดีค่ะ พบกับคุณ Kru ชุลีพรยางาม ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องเส้นทางการขึ้นตกของดวงอาทิตย์ เด็กๆนักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้อง
ๆ สวัสดีค่ะน้อง
ๆ เอ้าพี่ดวงจันทร์ครับ ทำไมวันนี้เราสองคนถึงมาอยู่พร้อมกันได้ล่ะครับ
พี่ดวงอาทิตย์ลืมไปแล้วเหรอคะว่าวันนี้พวกเราจะมาให้ความรู้กับน้องๆ เกี่ยวกับเรื่องของการขึ้นและการตกของพวกเราน่ะ
จริงด้วย ถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับน้องๆ จากที่น้องๆเรียนกันไปแล้วนะครับ ว่าโลกของเรามีการหมุนรอบตัวเอง โดยลักษณะการหมุนของโลกนั้นเป็นแบบทวนเข็มนาฬิกา ก็คือจะหมุนจากซ้ายไปขวา อย่างเช่นรูปตัวอย่างนี้นะครับ และนอกจากนี้โลกก็ยังหมุนรอบดวงอาทิตย์อีกด้วยนะครับน้องๆ ซึ่งการหมุนของโลกในทิศทางทวนเข็มนาฬิการอบดวงอาทิตย์เช่นนี้ทำให้เรามองเห็นดวงอาทิตย์นั้นขึ้นจากขอบฟ้าด้านหนึ่งในตอนเช้า เราจะเรียกขอบฟ้าด้านนี้ว่าทิศตะวันออก แล้วค่อยๆเคลื่อนตัวสูงขึ้นเรื่อยๆไปยังขอบฟ้าอีกด้านหนึ่ง และตกลับขอบฟ้าอีกด้านหนึ่ง เราเรียกขอบฟ้าด้านนี้ว่าทิศตะวันตก ในทุกๆวันเราจะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นและตกเช่นนี้เสมอ ปรากฏการณ์นี้เราเรียกว่าการขึ้นตกของดวงอาทิตย์ครับ นอกจากนี้ดวงอาทิตย์ก็ยังสามารถบอกเวลาให้กับเราได้ด้วยนะครับน้องๆ เราสามารถสังเกตตำแหน่งของดวงอาทิตย์เพื่อใช้ในการบอกเวลาได้ดังนี้ครับ ตอนเช้า ดวงอาทิตย์จะค่อยๆลอยสูงขึ้นจากขอบฟ้าทางด้านทิศตะวันออก หลังจากนั้นในตอนสายๆดวงอาทิตย์จะค่อยๆเคลื่อนตัวสูงขึ้น ในตอนเที่ยงดวงอาทิตย์จะอยู่ตรงกับศีรษะของน้องๆพอดีครับ ตอนบ่ายดวงอาทิตย์จะเคลื่อนตัวต่ำลงในทางตรงข้ามกับตอนเช้าครับ ตอนเย็นดวงอาทิตย์จะเคลื่อนตัวลับขอบฟ้าไปในทางตรงกันข้ามกับตอนเช้า หรือที่เราเรียกว่าทิศตะวันตกครับ และเมื่อถึงตอนกลางคืน ดวงอาทิตย์ก็จะลับขอบฟ้าไป ท้องฟ้าก็จะมืด เราก็จะเห็นดวงจันทร์ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าแทนครับ น้องๆ เคยสังเกตกันหรือเปล่าครับว่า เวลาที่เราออกไปยืนกลางแดด แสงแดดที่ส่องมากระทบตัวของเรา หรือวัตถุที่อยู่รอบๆ จะทำให้เกิดเงานะครับ ซึ่งถ้าหากช่วงเวลาที่เรายืนต่างกัน ความยาวและทิศทางของเงาก็จะต่างกันออกไปด้วยนะครับ ความยาวของเงาที่เราเห็นน่ะจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ และจะอยู่ในทิศทางตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ครับ เอาล่ะ เมื่อเรารู้จักตำแหน่งของดวงอาทิตย์ในช่วงเวลาต่างๆ แล้ว เรามาทำกิจกรรมเพื่อดูการทอดตัวของเงาในแต่ละช่วงเวลากันดีกว่านะครับ
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
กิจกรรมนี้มีชื่อว่า สังเกตเงาในช่วงเวลาต่างๆ โดยพี่จะให้น้องๆ ลากดวงอาทิตย์มาวางในตำแหน่งที่ต่างกัน ซึ่งจะมีผลต่อช่วงเวลาในการทอดตัวของเงา ลองสังเกตกันดีๆ นะครับ
เงาในตอนเช้า เงาจะทอดออกไปทางทิศตะวันตก ตอนเที่ยงดวงอาทิตย์จะอยู่ตรงกับศีรษะของเราพอดี ลักษณะเงาก็จะสั้นลง ตอนบ่ายเงาจะทอดยาวออกไปทางทิศตะวันออก
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องตำแหน่งของดวงอาทิตย์ในเวลาต่างๆ และการทอดตัวของเงากันไปแล้ว เรามาทำกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมที่มีชื่อว่า ทายเวลาจากเงากันนะครับ ให้น้องๆ สังเกตเงาจากภาพต่อไปนี้ แล้วตอบว่าเป็นช่วงเวลาใด ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ
เที่ยง บ่าย เช้า
ถ้าหากเรามองเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นอยู่ทางด้านหน้าของเรา แสดงว่าด้านหน้าของเราเป็นทิศตะวันออก ดังนั้นด้านหลังของเราก็จะเป็นด้านที่ดวงอาทิตย์ตก นั่นคือทิศตะวันตกนั่นเองครับ โลกของเราหมุนรอบตัวเองในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา คือจากขวาไปซ้ายครับ และการที่โลกหมุนรอบตัวเองนั้น จะทำให้เกิดการขึ้นตกของดวงอาทิตย์ จนเกิดเป็นกลางวันและกลางคืนครับ วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ ครั้งหน้าเราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกันต่อ ต้องติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ